สวัสดีครับพบกับผมจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับวันนี้มาอยู่ หลังบ้านผมเองนี่แหละครับไม่ใช่ที่บ้านสวนนะครับวันนี้อยู่ ที่หลังบ้านพอดี ก็ มาทำคลิปนะครับ จะเลี้ยงกบนะครับ ก็ขยับมาทางฝั่งประมงบ้างก็หลังจากที่เสร็จสิ้น การทำฟาร์มหนูไปแล้วนะครับทีนี้ก็จะมาทำบ่อเลี้ยงกบดูนะครับ บ่อเก่านะครับอันนี้เป็นพื้นที่บ่อเก่า ที่แรกเลี้ยงปลาดุกนะครับที่แรกเลี้ยงปลาดุกแล้วก็ มากั้นเป็น4ล็อก มากั้นเป็น4ล็อกเพื่อทำเป็นคอกผสมไก่ ทีนี้พื้นที่ บ้านเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ยครับจากเดิมเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับภายในไม่กี่เดือนนะครับ นี่ครับตรงนี้แต่ก่อนก็จะเป็นที่เลี้ยงไก่เก่าของผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานที่ไก่เดินนะครับ ก็ พอดีเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าเทคอนกรีตแล้วก็ ทำเป็นบ้าน ต่อกันนะครับเลยทำให้เลี้ยงไก่ไม่ได้ก็เลยย้ายไปที่บ้านสวนทั้งหมดนะครับอย่างที่เคยอัปเดตไปนะครับ เลี้ยงไก่ในสวนผักหวานบ้างเลี้ยงไก่ในป่ามะนาวบ้างนะครับเนี่ยครับ ก็ทำเป็น บ่อเลี้ยงกบนะครับ ก็ คาดว่า จะเลี้ยงกบก่อนที่คิดไว้นะครับหรือไม่แน่อาจจะเป็นเลี้ยง ปลาดุกเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปูอะไรก็ได้นะครับก็ทำเป็นโซนประมงได้นะครับก็ อยู่ที่บ้าน หลังแรกนะครับนี่ครับก็เป็นพื้นที่สวนตรงนี้ ก็เป็นสวนปลูกผักเก่านะครับตอนนี้ก็ รกๆนิดนึงเพราะว่า ยังไม่ได้เอาลูกผักมาปลูกใหม่นะครับนี่ครับ ตรงนั้นปุ๋ยตรงนั้นก็จะเป็น ดินทรายนะครับที่ ได้มาจาก คอกไก่นี่แหละครับเป็นปุ๋ยนะครับตรงนั้นก็เป็นปุ๋ยเอาไว้ใส่ต้นไม้นะครับตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เลี้ยงเป็ดเก่านะครับ เป็นพื้นที่เก่าทั้งหมดที่เคยทำคลิปไปนะครับพื้นที่ทุกส่วนตรงนี้จะเคยทำคลิปไปหมดแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับใน ช่องของจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับนี่นะครับก็เพิ่มบล็อกมาอีก1ชั้นนะครับ เพื่อ ให้ได้ความสูงแล้วก็ กันกบกระโดดด้วยนะครับนี่ครับก็สูงพอสมควรนะครับ แต่ตรงนี้ก็เทพื้นขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็ฉาบใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่ครับก็ได้ช่างมานะครับพอดีกว่าจะได้ คิวช่างมาก็ใช้เวลานิดนึงนะครับอันนี้ก็พอเขาทำมาเป็นเดือนแล้วนะครับเขาก็บอกเดี๋ยวมีคิวแล้วจะมาทำให้เพราะว่าช่างเขาก็ไม่ได้ว่างนะครับ นี่ครับก็เลยสั่งของมาทำนะครับนี่ครับ ซ่อมจากเดิมนะครับตรงนี้เป็น คอกไก่เก่านะครับจากเลี้ยงปลาดุก แล้วก็มาเป็นคอกไก่แล้วตอนนี้ก็จะมา เลี้ยงเป็นพวกกบ พวกหอยอะไรนี่แหละครับเลี้ยงพอได้กินนะครับทำ เป็นเกษตรแบบเล็กๆน้อยๆนะครับหลังบ้านเนี่ยครับมันเป็นความสุขของคน รักการทำการเกษตรนะครับเนี่ยครับ ก็เราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเรามีน้ำมีอะไรเข้าก็จะมีความเย็นขึ้น ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ยครับ ตรงนั้นก็จะเป็น ที่ปลูกผักเดี๋ยวปรับเปลี่ยนใหม่ก็จะเป็นสวยงามนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับมาอัปเดตนะครับว่าพื้นที่น้อยๆเราก็ทำเกษตรกันได้นะครับ นี่ก็เป็นมะพร้าวนะครับ2ต้นนะครับที่เคยทำคลิปออกไปว่าเคยขายแล้วนะครับมะพร้าวตรงนี้ก็แต่ก่อนก็เขาก็มาซื้อลูกละ5 บาทนะครับเราก็ไม่ได้ไปดูแลอะไรมากนะครับปลูกทิ้งไว้ก็ได้นะครับ นี่ครับลูกละ5 บาทลูกละ5 บาท นี่ครับมะพร้าวนะครับลูกละ5 บาท นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นคอก กรงไก่เดี๋ยวจะแปลงเป็นที่ ทำเป็นกระต๊อบเป็นเพิงนะครับไว้หน้าบ้านจะทำเป็นร้านหนูอบโอ่งนะครับ แล้วจะมีหนูอบโอ่งเกิดขึ้นที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ใครผ่านมาก็ลองมาแวะชิมกันได้นะครับ เดี๋ยวเลี้ยงหนูให้โตก่อนแล้วก็ค่อยทำหนูอบโอ่งนี่ครับก็พื้นที่มันเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดนะครับเพราะว่า หลังบ้านตรงนี้นะครับก็ทำเป็นสวนเป็นที่นั่งเล่นนะครับนี่ครับ ก็เป็นที่จอดรถแตะกอนจะเป็นที่เลี้ยงไก่ของผมเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้นี่ครับเพราะว่ามีการสร้างบ้านตรงนู้นก็ทำให้เกิด พื้นที่อาศัยของพี่สาวนี่แหละครับแล้วก็ทำให้การเลี้ยงไก่มันอยู่กับ พื้นที่แบบนี้ไม่ได้นะครับนี่ครับก็มาทำเป็นคลิป ไว้ก่อนนะครับว่าการทำบ่อกบนะครับ บ่อกบบ่อเลี้ยงปลานี่ครับซ่อมบำรุงใหม่นะครับ ซ่อมบำรุงใหม่นะครับนี่ครับ ซ่อมบำรุงใหม่แล้วก็ เราจะ มาทำการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบกันเนี่ยครับหรือเลี้ยงหอยนะครับก็ได้ ก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับก็จะเดี๋ยวตัวนี้ก็จะทำเป็นโครงเหล็กเดี๋ยวเสร็จแล้วจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับก็ เป็นการทำประมงนะครับแบบเล็กๆนะครับตรงนี้ก่อนนะครับ เลี้ยงกบเพราะว่าก็คุยกับพี่ชายไว้ ว่าจะเลี้ยงกบเขาจะรับซื้อหรือเปล่า แต่เขารับซื้อก็โอเคถ้าเขาไม่รับซื้อเราก็ ขายกันเองนะครับขายกันเองใน หมู่พรรคพวกเนี่ยครับโลละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ นี่ครับ ค่อยทำไปเรื่อยๆนะครับตรงไหน มีการ ซ่อมเราก็ให้ช่างเขาซ่อมให้นะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นเห็นไหมครับจะเป็นที่ฟักไก่ เป็นที่รังไข่ ของไก่นะครับก็เราจะทุบออกนะครับแล้วก็เทพื้นใหม่นะครับเทพื้นใหม่ฉาบใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไว้เลี้ยงปลานะครับต่อทางนี้ก็เดี๋ยวทางนี้จะเป็นทำเป็นที่ เป็นร่องระบายน้ำนะครับตรงนี้ เราจะปล่อยน้ำทิ้งตรงนี้แล้วก็ไหลออกไปทางนู้นตรงนี้จะปรับปรุงใหม่นะครับปรับปรุงใหม่ ทำใหม่นะครับ ให้เป็นพื้นที่น้ำไหลนะครับเพราะว่าเป็นของเดิมนะครับนี่ครับร่องเก่าครับ นี่ครับก็ เป็นการเลี้ยงกบนะครับ นี่ครับก็เป็น ในสวนนะครับก็ปลูกไว้เล็กๆน้อยๆนะครับอย่างละนิดอย่างละหน่อยเป็นชะอมเป็นมะกรูดเป็นตะไคร้เป็นพริก นงมะนาวนี่ก็5 6 7 8 9 10อย่างแล้วนะครับนี่แหละครับต้นมอน แล้วก็ ต้นเชอรี่โอ้ตรงนี้มีนกเขานะครับ เห็นไหมครับภาพมันแตกครับมีนกเขานะครับนกเขามาทำรังนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ
ทำไมกองทุนมันสูง
นี่ครับก็เป็นพื้นที่ข้างหลังนะตรงนี้จะทำเป็นร่องน้ำนะครับร่องน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็ จะมีตรงนู้นนะครับเป็นก๊อกนะครับเป็นก๊อกเพื่อ ระดับน้ำนะครับเพื่อการน้ำล้นนะครับ เราต้องเพิ่มนะครับเป็นจุกน้ำทิ้งนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มเป็น ก๊อกระบายน้ำนะครับระบายน้ำทิ้งนะครับเพื่อ กันน้ำล้นนะครับเนี่ยครับก็เป็นสวนผักของผมนะครับก็เนี่ยครับเป็นใบบัวบกเป็นพวก อะไรไม่รู้ยัง ยุ่งๆอยู่ตรงนี้นะครับเราจะปรับเปลี่ยนใหม่นะครับให้เป็นพื้นที่สวยงามนะครับเกษตรหลังบ้านนะครับ เกษตรที่ใช้พื้นที่น้อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องของจักรกินเที่ยวทางเกษตรนะครับทำทุกที่ให้เป็นการเกษตร ที่ ทำแล้วมีความสุขนะครับได้กิน เหลือจะกินก็ ขายก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปนะครับ ซ่อมบำรุงบ่อกบนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาอัปเดตอีกที่หนึ่งนะครับ ชมพู่ ฝรั่งแป้น นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามนะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรวมพื้นที่หลังบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ